นี่คือภาพนาทีที่ตำรวจสอบสวนกลางภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ เชาวนาศัยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สั่งการให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามกองกำกับการ 3 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า เข้าจับกุมนายอภินันท์อายุ 36 ปีในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยจับกุมได้ที่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมกับมีการยึดของกลางเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์ 96 เครื่อง เราเตอร์ 9 เครื่อง กล้องวงจรปิด 10 ตัว โทรศัพท์มือถือ 4 เครื่อง คอมพิวเตอร์ เซิร์ฟเวอร์ 4 เครื่อง พฤติการสืบเนื่องมาจากคดีนี้เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประสานกับตำรวจ CIB ให้มีการตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังพบว่ามีการลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อนำไปขุดใช้เหมืองเงินดิจิทัล จากการลักลอบใช้กระแสไฟฟ้าโดยไม่ผ่านมิเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่รัฐบาลหลายล้านบาท ตำรวจจึงสืบสวนขยายผลร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ลงพื้นที่ตรวจสอบพบความผิดปกติหลายอย่างของกลุ่มลักลอบขุดบิตคอยน์และเงินดิจิทัล ซึ่งลักษณะเป็นขบวนการวางแผนอย่างเป็นระบบ จากนั้นตำรวจจึงสนธิกำลังกันร่วมกับทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ารวมทั้งหมด 70 นาย เปิดปฏิบัติการกองปราบ X กฟภ.บุกอีสานค้น 9 จุดจับกุมผู้ต้องหาลักไฟหลวงขุดบิตคอยน์โกงเงินกว่า 26 ล้านบาท นำหมายศาลเข้าตรวจค้น 9 แห่งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษตรวจยึดเครื่องบิตคอยน์ 96 เครื่อง เราเตอร์ 9 เครื่อง ความเสียหายมูลค่ากว่า 26 ล้านบาท นายอภินันท์อายุ 36 ปีแสดงตัวเป็นผู้เช่าและเจ้าของเครื่องขุดบิตคอยน์ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษสอบสวนเบื้องต้นให้การสารภาพว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มีความรู้ด้านเทคโนโลยี และลักลอบขุดบิตคอยน์ตั้งแต่ปี 2563 โดยได้เช่าอาคารพาณิชย์ในพื้นที่ศรีสะเกษ 5 จุด อุบลราชธานี 1 จุด พร้อมใช้กล่องเก็บเสียงเพื่ออำพราง จากการสอบสวนนำส่งตัวพนักงานสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน